ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเอาใจบรรดาแฟนคลับของคู่จิ้นฟินไม่ลงค่ะสำหรับพุฒ
ค่ะ
พุฒิชัยแล้วก็จุ๋ย วรัทยาที่ตอนนี้แฟนคลับเตรียมเฮดังๆกันได้เลย
เย้ <laughs> เพราะว่าเพจแอนตี้ของทั้งคู่นะคะได้ทำการปิดตัวลงแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่าระยะเวลานั้นเป็นตัวทดสอบมิตรภาพของทั้งคู่เลยทีเดียว
ต้องบอกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนี้จริงๆค่ะสำหรับคู่จิ้นเจ้าของฉายาคู่จิ้นฟินไม่ลงอย่างจุ๋ย วรัทยาและพุฒ พุฒิชัยที่เอาชนะคำสบประมาทของกลุ่มคนไม่หวังดีเจ้าของเพจแอนตี้ที่มาขุดคุยเรื่องราวมาโจมตีในทางไม่ดีซึ่งล่าสุดเว็บเพจดังกล่าวก็ได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทั้งคู่เผยว่าจากข่าวคราวที่ผ่านมาก็ทำให้รู้สึกไม่สบายใจบ้างแต่ทั้งคู่ก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างกันมาเสมอและมองว่าคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเป็นเรื่องปกติมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาก่อนจะเอ่ยขอบคุณกลุ่มแฟนคลับคนรักพุฒจุ๋ยที่ยังคงเหนียวแน่นและเชื่อมั่นในตัวของทั้งคู่มาโดยตลอดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ <laughs> ครับพี่ฮะก็คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ติดตามเพจนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ รู้สึกว่าบางทีสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรเงี้ยครับถามว่าเราก็รู้สึกเสียใจไหมเราก็เสียใจแต่ว่าเราก็ยังคงสู้ต่อแล้วก็ผ่านมันมาได้จนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าคนรักเนี่ยเขาจะรักเรานานเขาจะอยู่กับเรานาน แต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีแรงมาทำอะไรเราหรอกค่ะเพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็เบื่อแล้วเราก็ไม่ได้แบบไปตื่นตูมหรือสะทกสะท้านอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยังดำเนินชีวิตอย่างปกติอะค่ะแล้วก็ยังมองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็ยังมีคนรักเข้ามาเพิ่ม
ดูแลกันไปครับครับผมคนนึง
ค่ะ
สภาพจิตใจไม่ดีคนนึงก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับครับผมไม่งั้นเดี๋ยว
ค่ะ
คนนึงสภาพจิตใจไม่ดีแล้วไม่ดีไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่ครับผม
อันนี้หมายถึงทุกๆเรื่องนะคะไม่ได้หมายถึงเรื่องเพจเรื่องอะไรเพราะว่ามันก็แบบอันนั้นก็ไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่ของเรา
ครับผม